มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากกรณีพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาหรือว่าหมอเหรียญทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้โพสต์เฟซบุ๊กไล่แพทย์หญิงออกคนหนึ่งนะคะ ระบุว่าประกาศ โรงพยาบาล พระมงกุฎวัฒนะ เรื่องไล่ออก แพทย์หญิง จรสดาว ริมพนิชยกิจ เนื่องจากโรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะ มีนโยบายชัดเจน ไม่รับผู้ร่วมงานที่เป็นแนวร่วมขบวนการอริราชศัตรู และแพทย์หญิงคนดังกล่าว ร่วมลงชื่อคัดค้านโดยเป็นหนึ่งใน 386 แพทย์ที่เห็นว่าการสลายการชุมนุมคืนวันที่ 16 ตุลาคม 63 เป็นการใช้ความรุนแรงทั้งที่การสลายการชุมนุมนี้ มีขั้นตอนที่เป็นลำดับอย่างละมุนละม่อม ไม่ใช้ความรุนแรง โพสต์ข้อความระบุว่า ขอโทษคนไข้ทุกคนที่เคยดูแล ต่อไปนี้คงจะไม่ได้เจอกันที่ห้องตรวจเบอร์ 9 อาคาร B ชั้น 3 อีกแล้วนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหมอคนนี้ทำการรักษา คุณคืออาจารย์ที่ดีที่สุดของหมอ และญาติๆที่น่ารักก็คือกำลังใจของหมอในทุกวันที่ทำงานค่ะ ขอบคุณอาจารย์เหรียญทองแน่นหนาที่ให้โอกาสศัลยแพทย์ทรวงอกคนนี้ทำงานที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นประสบการณ์1 ปีกว่าๆ อันทรงคุณค่าที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณแพทย์ผู้ร่วมงานทุกท่าน ขอบคุณทีมพยาบาลทุกคนที่เคยร่วมงานกัน ขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้ร่วมทำงานกัน ขอโทษจริงๆที่ครั้งนี้เราปล่อยวางไม่ได้ ต่อจากนี้ก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร คิดว่าคงต้องหาทางเดินของตัวเองต่อไปละนะ ทั้งนี้แพทย์หญิงเองได้โพสต์ถึงหมอเหรียญทอง อำลาคนไข้ ขอโทษทุกคนที่เคยดูแล หลังโดนไล่ออกบอกตรงๆ ขอโทษจริงๆ ที่ครั้งนี้เราปล่อยวางไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ